คะแนน 420,000 ในราคาไม่เกิน 5,000 นะครับ เป็นมือถือที่ค่อนข้างโอเคเลย จะมีความหน่วงๆเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยจากที่ผมทัชอยู่เนี่ย มัน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสอีกแล้วนะครับนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงมือถือรุ่น Infinix นะครับ Hot 40 Pro นะครับของผมเองนะ จากที่ทำคลิปไปคราวก่อนเนาะว่าจะมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียกันให้ฟังนะครับ แบบฉบับคนใช้งานจริง ๆ นะครับ อันนี้เครื่องนี้ผมซื้อมาใช้เองก็ใช้งานจริงๆนะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกข้อดีข้อเสียกันแบบเต็มๆจัดเต็มเลย นะครับก็ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะไม่พูดถึงสเปคอะไรมากมายเนาะคลิปนี้จะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะถ้าใครอยากรู้สเปคหรือว่าไปเปิด Google ดูเลยนะครับ ผมจะพูดแค่ข้อดีข้อเสียเท่านั้นนะครับ ข้อดีที่ผมรู้สึกว่า มันได้ใช้งานจริงๆ ก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ 6.78 นิ้วนะฮะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็น 1080 นะครับหรือ Full HD Plus นั่นเองนะครับ เรื่องความละเอียดหน้าจอเนี่ยคือต้องบอกว่าผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆ
เรื่องของสีสันนะครับ สีค่อนข้างดีนะครับ สีสวยดีสดใสดีนะครับ แล้วก็เรื่องของอัตรา refresh rate นะครับ ก็ให้มาค่อนข้างสูงนะครับ 120 เฮิรตซ์นะครับ เราสามารถปรับเป็น Adaptive ได้ หรือสามารถปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ได้ หรือจะปรับแบบประหยัดพลังงานเป็น 60 เฮิรตซ์ได้
CPU นะครับ Helio G99 นะครับ Helio G99 ถือว่าเป็นชิปที่ เปิดตัวมาได้นานพอสมควรแล้วนะครับ ถามว่าเก่าไหมก็ไม่ถึงขนาดเก่า แต่ก็ไม่ได้ใหม่นะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคมากๆนะครับสำหรับ CPU ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย จะไม่รองรับ 5G นะครับ จะรองรับแค่ 4G เท่านั้นนะครับเรื่องของคะแนนเนี่ยก็ประมาณ
Okay.
420,000 จริงๆไม่ขี้เหร่นะ คะแนน 420,000 ในราคาไม่เกิน 5,000 นะครับ เป็นมือถือที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับคะแนน AnTuTu ประมาณนี้ เรื่องประสิทธิภาพการเล่นเกมหรืออะไรพวกนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างทำได้ดีมากๆ ผมไป test มาหลายเกมแล้วนะครับ
Okay.
ก็คือ Call of Duty Free Fire PUBG นะครับ test ดูแล้วโอเคมากๆนะครับสำหรับผม Call of Duty เนี่ยผมเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว คือผมโอเคมากๆนะครับ Call of Duty เล่นแบบสบายๆเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการชาร์จนะครับ คือเขาให้หัวชาร์จมาเลยนะเขาให้หัวชาร์จหัว 33 วัตต์มาเลยนะครับ แล้วก็สายชาร์จของเขาก็ให้มาครบนะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วพอสมควร นะครับ คือ 33 วัตต์เนี่ยมันเอาอยู่แน่นอนนะครับ คือถ้าใช้หัวแท้สายแท้เนี่ยยังไงก็จะชาร์จเร็วอยู่แล้วอะนะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างอึดมากๆนะครับ ก็แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมนะครับ ไปใช้งานจริงนะครับ คือผมใช้ทำงานทั้งวันเลยนะ1วันเนี่ยเหลือๆเลยนะครับ เหลือผมจะเหลืออยู่ประมาณแบบ 20-30% เลยนะครับ อันนี้ทั้งวันนะครับการจัดการพลังงาน Helio G99 กับ CPU เขาเนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับผมจะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ ใช้งานจริงๆเนี่ยจะได้อยู่เลนส์หลัก เลนส์เดียวนะครับ คือเลนส์หลักเขาดีมากๆนะครับ และยิ่งเป็นโหมดกลางคืนของเขาเนี่ย ผมต้องบอกว่าภาพออกมาโคตรดีนะครับ คมกริบแล้วก็จัดการ noise อะไรได้โคตรดี นะครับ แล้วก็ชัตเตอร์เนี่ยค่อนข้างเก็บภาพได้ค่อนข้างไวนะครับ ไม่ได้ประมวลผลอะไรนานนะ อันนี้สำหรับโหมดกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ได้ประมวลผลนานมากนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วภาพออกมาดีมากๆนะครับเลนส์108 ล้านตัวเดียวเนี่ยคือใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้งานแบบถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยในการซูมเข้าไป หรือว่าเราอยากจะใช้แทน macro เราใช้เลนส์หลักเนี่ยในการ crop หรือซูมเข้าไปใช้ได้เลย เรื่องสัญญาณนะครับ ก็ผมมองว่าการจับ 4G เนี่ย 4G เขาค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เสาสัญญาณเขาทำได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของ การรับสัญญาณหรืออะไรพวกนี้ การรับ Wi-Fi ก็ถือว่า ดีมากๆนะครับ ตัวนี้รับ Wi-Fi ได้5 กิกเกมอะไรอย่างเงี้ย ping ค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าดี นะครับ เรื่องของลำโพงนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าลำโพงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เสียงคือถ้าใครชอบแบบเสียงแบบดังๆอ่ะนะครับ คือจะเป็นคนที่ชอบเลยนะครับ แล้วเขายังไปปรับเสียงข้างในได้อีกนะครับ ก็ ผมต้องบอกเลยว่าเสียงถ้าใครเน้นแบบเสียงดังนะโอเคเลยนะครับ เสียงเนี่ยถามว่าเนื้อเสียงเป็นยังไงเพราะไหมสำหรับผมนะ ใน rate ราคานี้ถือว่าดีมากๆแล้วดีมากๆเลยนะครับ เสียงเบสมีเสียงแหลมมีนะครับ ไม่ได้แห้งนะครับ เสียงมันไม่ได้แห้ง เสียงมันค่อนข้างดีจากตัวเก่าเยอะมากๆนะครับ คือ ใครที่ชื่นชอบความดังหรือจะเอาความดังไปขิงกับคนอื่นได้ดังมากๆ ความเสถียรของเขา ยังไม่เจอบั๊กนะ ผมยังไม่เจอบั๊กอะไรเลย ความเสถียรของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ ใช้งานได้โอเค การแจ้งเตือนดีนะครับ เด้งตลอดเลยนะครับ เด้งจนรำคาญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีเป็นเรื่องของข้อเสียกันบ้างละ ทุกคนอยากจะรู้ข้อเสียแน่นอนนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าข้อเสียเนี่ย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จากที่ใช้งานมาเนาะอันนี้ต้องบอกตรงว่า rate ราคาเนี้ย ผมยังหาข้อเสียแบบดีจริง ๆ เลยเนี่ย หายากมากนะครับ แต่จะบอกเรื่องที่ไม่ชอบแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลย
Okay.
เรื่องของลำโพงนะครับ อันนี้เพิ่งพูดไปเนาะลำโพงข้อดี ลำโพงนะครับ ถึงแม้ผมจะบอกว่ามันดังดีดังจริง เนื้อเสียงก็ดีใน rate ราคา นะครับ อันนี้จริงนะครับ แต่ เวลา ผมเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยบางทีอ่ะผมอยากจะแบบดูแบบเสียงแบบให้มันเบาลงมาหน่อยนะครับ เปิดก๊อกแรกเนี่ยมันก็จะเบาเกินนะครับ เบาเกินมากๆเลย แต่ถ้าเปิดแบบ2แก๊กอย่างเงี้ย ปุ๊บเนี่ยมันดังขึ้นมาโดดเลยนะครับ มันจะโดดเลยนะครับ มันจะแบบโดดบึ๊บขึ้นมาแล้วแบบมันดังไปนะครับ คือมันไม่มีความพอดี และอีกเรื่องนะครับของเสียงคือถ้าเราเปิดดังเกินไปเนี่ย ฝาหลังนะครับ สั่น ฝาหลังสั่นนะครับ สั่นค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับว่ามันเป็นฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆนะเกรดไม่ค่อยดีมากอะเกรดแบบตามราคาเนี่ยประมาณเนี้ยบางๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็สั่น อันนี้เป็นธรรมดานะครับ แต่ต้องบอกว่ามันก็คือข้อเสีย นะครับ อันนี้บอกไว้นะครับ
Okay.
อันนี้บอกไว้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของ การทัชนะครับ การทัชเนี่ยต้องบอกว่าอื่นที่ราคาประมาณนี้ไม่เกิน 5,000 หรือประมาณ 5,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆเคียงกันเนี่ย คือทัชของแบรนด์อื่นเขาจะค่อนข้างติดนิ้วมากกว่านี้นะครับ อันนี้จะมีความหน่วงๆเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยจากที่ผมทัชอยู่เนี่ย มันรู้ได้เลยว่ามันแบบมันไม่ตามนิ้วมากอะแต่ไปใช้งานเล่นเกมเนี่ย คือถ้ามันไม่ติดนิ้วนะครับ แนะนำให้ไปปรับ setting ในเกมมีระบบการตั้งอยู่นะครับ ว่าจะให้แบบ หันเร็วหันช้าอะไรเงี้ยเวลาเราหันหน้าอะไรเงี้ย
เรื่องของจอ IPS ของ Infinix นะครับที่ไม่ค่อยสู้แสงนะครับ อันนี้ก็ เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Infinix เนาะสำหรับจอ IPS ที่ไม่ค่อยสู้แสงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเช่นกันนะครับ ถ้าใครที่จะเอาไปใช้กลางแจ้งหรือกลางแดดจ๋าๆเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ไหวนะครับ ต้องหาร่มให้มันสักนิดหนึ่งนะครับ
กล้องเขาเนี่ยมันจะมี 3 ตัวนะครับ เลนส์หลัก 108 ล้าน เลนส์AI นะครับ วัดระยะ แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านนะครับ ก็เลนส์ macro กับเลนส์ AI เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ก็แน่นอนว่า ซื้อมานะครับมือถือแบรนด์ Infinix เนี่ย การอัปเดตเวอร์ชันหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะหวังกับ ยี่ห้อนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะโดนซื้อมาลอยแพ นะครับลอยแพเรื่องของ Android นะครับ การอัพ Android เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเลย แต่จะมีอัปเดตพวกซอฟต์แวร์ อัปเดตความปลอดภัยอันเนี้ย ยังมีปกติ มันก็ไม่เชิงข้อเสียนะครับ แต่บางคนเนี่ย เขาอยากจะได้อัพเวอร์ชัน Android อยากได้เล่นฟังก์ชันใหม่ๆ บางคนใช้โทรศัพท์นานอะไรเงี้ย อยากเล่นฟังก์ชันใหม่ๆ ก็ อาจจะไม่ได้เล่นโดยรวม นะครับ ใน rate ราคานี้ยังคุ้มไหมที่จะซื้อ ผมบอกว่าคุ้มมาก นะครับ ถ้าคุณเป็นคนใช้มือถือแบบโหดๆอ่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องแบบใช้ของแพงๆอะไรมากเนี่ย ซื้อไปใช้งานเล่น ดูเฟซดูไลน์โอ้ตัวนี้ค่อนข้างประทับใจนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมเบสลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม
This cut is fresh.